รถมา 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 เห็นไหม เห็นรถมาไหม มากันกี่คนเนี่ย รถมา มาทางนี้ก่อน รถมาเร็ว ไอ้หรั่ง รถมา ไอ้แดง ไอ้แดง ไอ้แดงมันมา โบ้มาทางนี้ อย่าไปยุ่งกับมันโบ้ ปล่อยมัน ปล่อยมัน โบ้ปล่อยมัน ให้มันมา ไอ้นั่นวิ่งมานะ นี่ ไอ้ด่างมานี่ มาโบ้นี่ โบ้นี่ ไป ไปเลย โบ้ไปเลย เอ๊ะ เอารถมา ไอ้ด่างอะไม่เคยห่วงลูกเลย นี่ นี่ โอ้โห สั่น สั่น สั่น
มีโทรศัพท์เก่า โทรศัพท์พัง
ไอ้โบ้ ยัง เดี๋ยวตีไอ้ด่าง
นำมาแลกนำมาขายกันได้นะครับ ด้านหน้า ด้านใน ฝั่งซ้าย ฝั่งขวานะครับ
โอ้ย รถ
เอาโทรศัพท์เก่ามาแลกนะครับ แบตเตอรี่เก่า แบตเตอรี่รถยนต์ แบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์นะครับ นำมาแลกนำมาขายกันได้นะครับ
ไปเลย ไปเลย ไป ไปเลย ไอ้โบ้ เอ้ย ไปกิน เนี่ย ไอ้โบ้ ยัง ได้ยินไหมเนี่ย เออ จะห่วงเขาทำไมเนี่ย ไหน ไอ้ด่าง รถ เดี๋ยวเขาเหยียบหัวจนได้เลย เดี๋ยววิ่งผ่านเลย อ้าว ไอ้หรั่ง อิ่มได้แล้ว จะมายืนอะไรอีกละหรั่ง ด่างอ่ะ อย่า ไอ้ด่างอ่ะ อ่ะ นี่ เร็วๆ เอ๊ะ นี่ นั่น ไม่ได้กินนัก ยัง ไอ้โบ้นี่มันเป็นจริงเลยนะ ไอ้โบ้อะ มันหวงเข้าไปหมด พอเลย พอเลย เลิก เลิก ยัง